สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงเบลเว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 ลวันนี้เรามาที่
เรือ
เรือหลวงรบ
จักรีนฤเบศร
จักรีนฤเบศรค่ะ ลำใหญ่มากเลยอ่ะ871ค่ะ อันนี้ค่ะ
แก้ไขแก้ไข <laughs> อันนี้คือเรือหลวงสิมิลันนะคะ871 สับสน
อะไรเหรอ
ลำโน้นนะคะ เรือหลวงจักรีนฤเบศรแล้วมีลำน้อยตรงนู้นด้วย สับสนสับสน ไปเลยค่ะ ต่อแถวค่ะ
จับราวได้ลูก
เอ้ย
นั่นก็คือเรือ ทั้งหมดนี้คือเรือของทหารนะคะ เด็กๆคะไอ้ปิงจับอย่าไปจับ ใกล้นะคะ
No, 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 no.
ห้ามจับใกล้นะ โอ้ก็คือขอบเลยค่ะ ขอบเลย กลัวไหม เป็นไงบ้างคะเรือรบนะ
8 1 เรือรบนารุเบศ
817
เราก็ไม่มีคันบังคับอยู่ข้างใน ใช่ใช่
อย่าไปใกล้กับริมนะลูก
ทางไกล
ไม่ใช่กล้องลูกเป็นไฟค่ะ มาดูข้างหน้านี้ก็ได้ ดูข้างหน้านี้
ห้ามเกินเส้น
ข้างหน้านี้ มันเป็นหลอดไฟลูก สมมติว่าเขาขับเรือไปเทียบกับเรือลำนี้ เขาก็จะ มีคนคนหนึ่งมาบังคับส่องไฟไปปั๊บ จอดเดี๋ยวนี้นี่คือ
เรือรบ
ราชนาวีไทย ประมาณนี้
เรือข้างล่างก็เรือจริงนะคะกำลังแล่นอยู่ อย่าไปใกล้ขอบราวระเบียงนะคะอันตราย บันไดเอาไว้ปีนลงข้างๆ
ว่ามันคือกำแพง
ของจริงค่ะของจริงใช้งานจริงนี่คือห่วงยางนะคะ นี่ ห่วงยางค่ะ ต้อง ประตูหมุนแล้วก็เข้าข้างใน
เป็นต้องหมุนด้วยอ่ะ
เปิดไง กันน้ำเข้า อย่าไปใกล้นะอย่าไปใกล้ทางซ้าย เรือหลวงจักรีนฤเบศรเขามีควันขึ้นด้วยค่ะ
อุ้ย
เชือกของอะไร
เวลาเขาจะจอดเรือค่ะ
ให้ทายกัน
เวลาคนจมน้ำเขาก็จะเอาเชือกไปช่วย
อ่าแล้วตองอ่ะ
เขา เวลาเขาจอด
จอดเรือทำยังไง
เขาต้องทำยังไงเวลาเรือจะจอด
เขาก็จะผูกไว้
อ่า เขาเรียกว่าสมอ
คือเชือกที่เป็นสมอเรือนะตองลองจับดูสิ ใหญ่ไหม แข็งมากเลย หนามาก
มันขาดไปแล้วด้วย
มันก็ขาดบางจุด แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ยังตีเกลียวกันอยู่ค่ะ แล้วก็ตรงนู้นเขาต้องไปหมุนตรงนู้นเลยนะ ที่เห็นเป็นลอกนั้นไหม ม้วนม้วนม้วนมันขึ้นไป
ต้องใช้คนเยอะมากเลย
ค่ะ
เขาใช้มอเตอร์ลูก
ใช้ไฮดรอลิกหรือเปล่า
ใช้มอเตอร์ข้างๆแต่ถ้ามอเตอร์พังเขาจะมีมือหมุนเนี่ยต้องใช้คนหมุน ตัวหลัก ที่ฝั่ง เพื่อยึดไม่ให้เรือ
มองตามเชือกไปแล้วก็จะเห็นห่วงยาง
ลอยออกไป
แล้วก็เป็นไอ้แฉกๆนั่นน่ะ
เชือกเป็น ของช้างเรือไปฮะ
เห็นไหม ไอ้แฉกๆที่อยู่ข้างห่วงยางอ่ะ เขาเอาเชือกเนี้ยไปผูกตรงนั้น
ว้าวเขาเรียกว่ายางรถยนต์ เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะข้างบนเนี่ยเป็นลานบินลูก
เห็นไหมดำๆนั่นน่ะ ที่เป็นเส้นขาวๆอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วอยู่ตรงนี้อ่ะ
นั่นน่ะ
ใช่ค่ะ
มันอยู่ข้างบน
จะเป็นลานบินที่เขาจะเอาเครื่องบินอ่ะ
เขาจะเอาเครื่องบินไว้ take off บินขึ้นไป
ฟิวแล้วก็ ชันๆขึ้นไปนั่นน่ะ มองเห็นไหม ที่มันชันๆขึ้นไปนั่นน่ะเออ
ไป
นั่นแหละ นั่นแหละ
จ้ะ
โซ่อันใหญ่มากเลย
อ๋อ
ใหญ่ไหม ใหญ่กว่าแขนพี่ตองอีกอ่ะ
ยัง อันเท่าหน้าเราเลยอ่ะ
เอ๊ะหรือจริงๆอันนี้คือสมอเรือมากกว่าแล้วเปล่า คนขับคนบังคับจะอยู่ข้างในนู่น อันนี้เขาเรียกว่าหอบังคับการ
ที่มันเป็นอย่างนี้เลย
ปืนจริงเลย เหมือนในเกมเลยค่ะ จุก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 
ที่มันจะยิงมันเริ่มล่อออกมาแล้วมันก็จะเป็นใส่
เขาเขียนว่าอะไรคะตองข้างบนอ่ะ
เราสปีกิ้ง
อ๋อ อ่านใหม่จิ อันนี้ด้านในนะคะ เข้าไม่ได้
อ๋อติดแน่เลย
ไม่
เรือหลวงจักรีนฤเบศรกำลัง ทำอะไรสักอย่างอยู่ค่ะ ก็เลยไม่ให้เราขึ้นนะคะ ชมฟรีนะคะทุกคน มาได้ร้อนนิดหน่อย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เรือเป็นไงบ้างคะ
เรือสุดยอดมากเลยอ่ะ ให้ทายคำถามนะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ ไม่มีใครคอมเมนต์เลยอ่ะ ให้ทายว่า เรือหลวงจักรีนฤเบศรเขากำลังทำอะไรกันอยู่ อันนี้พี่ตองก็ตอบไม่ได้นะคะ ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ แต่ว่าให้น้องๆเดาๆดูนะคะ